ในโลกการเงินที่ผันผวน และเส้นทางลงทุนแบบเดิมเริ่มซ้ำซาก เราอาจกำลังมองข้ามขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในมุมที่คาดไม่ถึง พลังที่แท้จริงซึ่งขับเคลื่อนมูลค่า ไม่ได้อยู่แค่กราฟราคา หรือตัวเลขสถิติสำหรับนักวิเคราะห์เชิงลึก การลงทุนไม่เคยจำกัดอยู่แค่บริษัทเทคโนโลยี หรือพันธบัตรรัฐบาล แต่แผ่ขยายเป็นสู่สินทรัพย์ที่ดูประหลาด แต่ให้ผลตอบแทนน่าทึ่ง นี่คือการผสมผสานศาสตร์แห่งวิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และความเข้าใจในความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ความท้าทายคือการค้นหา และตีความสัญญาณล้ำค่าในตลาดที่นักลงทุนส่วนใหญ่มักมองข้ามไป ซึ่งต้องการสายตาเฉียบคม และการวิเคราะห์ที่แม่นยำ ลองนึกภาพขวดไวน์เก่าแก่ที่ถูกจัดเก็บอย่างพิถีพิถัน มันบ่มเพาะมูลค่าไปพร้อมกับกาลเวลา แรงขับเคลื่อนของการลงทุนในไวน์ชั้นดีนั้น ไม่ได้มาจากแค่ความสุนทรี แต่มาจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน ตั้งแต่ส่วนประกอบทางเคมีที่สมดุลของกรดและแทนนิน ซึ่งบ่งชี้ถึงศักยภาพในการบ่มเพาะรสชาติให้ลุ่มลึกยิ่งขึ้นได้อีกหลายสิบปี รวมถึงสภาพดินเพาะอากาศและภูมิประเทศของแหล่งกำเนิด หรือ Terroir อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่อาจลอกเลียนแบบได้ ความจำกัดในการผลิตของไวน์บางประเภท ผนวกกับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากตลาดเศรษฐกิจใหม่ๆในเอเชีย ทำให้ราคาของไวน์ชั้นดีบางขวดพุ่งทะยานอย่างน่าตกใจ เช่น เอมิดิโอ เปเป้ มอนเตปูชิโน ดาบรูโซ จากอิตาลี ที่ให้ผลตอบแทนสูงถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือชาโตเรยาสจากฝรั่งเศส ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลาเพียง สาม ปี ดัชนี LiveX ก็สะท้อนถึงการเติบโตอย่างสม่ำเสมอของตลาดนี้ ที่มีความผันผวนต่ำกว่าสินทรัพย์ทางการเงินหลายประเภท อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่สำคัญคือการเก็บรักษาที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ทั้งอุณหภูมิ ความชื้น แสง และการตรวจสอบแหล่งที่มาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อคงรักษามูลค่าของสินทรัพย์อันบอบบางและทรงคุณค่านี้ จากโลกแห่งรสชาติ เราถูกนำมาสู่ความจริงที่ไม่อาจหลีกได้ นั่นคือจุดสิ้นสุดของชีวิต และความต้องการสถานที่พักผ่อนสุดท้าย การลงทุนในสุสานอาจฟังดูประหลาด แต่คือตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่มีความต้องการสูง โดยเฉพาะในสังคมที่พื้นที่จำกัด และยังคงให้ความสำคัญกับพิธีกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม ในมหานครที่ขยายตัว ที่ดินสำหรับสุสานกลับหายากขึ้นทุกที จากข้อจำกัดทางกายภาพ และกฎหมายผังเมืองที่เข้มงวด กฎหมายและข้อบังคับตามพรบสุสานและฌาปนสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยิ่งเพิ่มความจำกัดและมูลค่าให้กับสุสานที่ดำเนินการถูกต้อง ความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยและประเพณีการฝังศพ โดยเฉพาะในกลุ่มคนไทยเชื้อสายจีน เป็นปัจจัยวัฒนธรรมที่ทรงอิทธิพล ที่ขับเคลื่อนความต้องการและมูลค่าของที่ดินสุสานให้สูงขึ้น เพราะเชื่อว่าตำแหน่งที่ดีจะนำพาความเจริญรุ่งเรือง มีรายงานจากจีนที่เผยถึงผลกำไรมหาศาล จากการจัดสรรที่ดินหลุมศพที่เกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์สะท้อนถึงความลึกซึ้งและซับซ้อนของตลาดนี้ ที่อยู่เหนือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป และสะท้อนคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมของมนุษย์ได้อย่างชัดเจน ในท้ายที่สุด เรามาถึงสินทรัพย์ที่พื้นฐานที่สุด แต่คนมักมองข้าม นั่นคือน้ำ เรามักตระหนักถึงคุณค่าของน้ำเมื่อเกิดภาวะขาดแคลนเท่านั้น แต่นักลงทุนผู้มองการไกลเห็นว่าน้ำคือทองคำสีน้ำเงินแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง การซื้อขายสิทธิในการใช้น้ำโดยตรง อาจยังไม่แพร่หลายในไทยเท่าไวน์หรือสุสาน แต่แนวคิดการลงทุนในน้ำผ่านอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องดำรงอยู่จริง ความต้องการน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นมหาศาล สอดคล้องกับการเติบโตของประชากรโลก และสุขอนามัยที่ยกระดับ ในขณะที่ปัญหามลภาวะทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติเสื่อมโทรม การเข้าถึงน้ำดื่มบรรจุภัณฑ์หรือน้ำบำบัดคุณภาพสูงจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการกรองน้ำ การบำบัดน้ำเสีย และระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบครบวงจร เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจในภาคส่วนนี้ สร้างมูลค่ามหาศาล นักลงทุนจึงพิจารณาโอกาสในบริษัทผลิตน้ำดื่มบรรจุภัณฑ์ หรือบริษัทที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำขนาดใหญ่ รวมถึงบริษัทที่คิดค้นเทคโนโลยีรับมือกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับน้ำได้ เช่น น้ำท่วม หรือภัยแล้ง อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน การสำรวจสินทรัพย์แปลกประหลาดเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นไวน์ สุสาน หรืออุตสาหกรรมน้ำ ไม่ได้เพียงแสวงหาผลตอบแทนที่เหนือกว่าตลาดทั่วไป แต่เป็นการท้าทายให้เราเปิดมุมมอง เห็นคุณค่าที่แตกต่างและลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับนักลงทุนผู้มีทักษะการวิเคราะห์เชิงลึก การลงทุนเหล่านี้คือสนามประลองปัญญาที่เปิดโอกาสให้ประเมินความเสี่ยงและผลตอบแทนในแบบไม่เหมือนใคร ด้วยกรอบคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ บทเรียนสำคัญคือการเข้าใจเชิงลึกของแต่ละตลาดอย่างถ่องแท้ ตั้งแต่ปัจจัยทางกายภาพอย่างสภาพดินฟ้าอากาศ กฎหมายที่ซับซ้อนไปจนถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่ขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรม และแนวโน้มระดับโลกที่เปลี่ยนแปลง การกระจายความเสี่ยงอย่างมีกลยุทธ์ด้วยสินทรัพย์ทางเลือกเหล่านี้ ซึ่งมักมีความสัมพันธ์ต่ำกว่าตลาดหุ้นแบบดั้งเดิม สามารถเป็นเกราะป้องกัน ช่วยลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุน สร้างเสถียรภาพในยามที่ตลาดอื่นผันผวน และที่สำคัญที่สุดคือ การมองเห็นมูลค่าในระยะยาวอย่างเข้าใจ เพราะสินทรัพย์เหล่านี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาและความหายาก ทำให้เหมาะกับการลงทุนระยะยาว และการส่งต่อคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่น การก้าวสู่โลกของสินทรัพย์ทางเลือกนี้ จึงท้าทายให้นักลงทุนใช้กรอบคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ ในการสังเกต ตั้งสมมติฐาน ทดสอบ และสรุปผลอย่างเป็นระบบ เพื่อค้นหามูลค่าที่ซ่อนเร้น และนำความรู้เชิงลึกมาใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม อันเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถในการมองเห็นโอกาสในที่ที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป และนำความรู้เชิงลึกมาใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม